จากที่เราได้ รักการอ่านแล้วนะครับ ข้อแรกคุณครูจะถามว่าระดับความดันเท่าใดที่ควรเริ่มรับประทานยาตามแพทย์สั่งเพื่อควบคุมความดันครับ
ความดันโลหิตสูงระดับหนึ่งค่ะ จะอยู่ในค่าความดัน โลหิตบนจะอยู่ที่ช่วง หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ส่วนความดันโลหิตล่างนะคะ จะอยู่ที่ เก้าสิบถึงเก้าสิบเก้า ค่ะ
อ่าปรบมือครับ ต่อมาข้อสองนะครับ หากนักเรียนพบว่าคุณพ่อมีค่าความดันที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ทับเก้าสิบ ให้นักเรียนอธิบายค่าระดับความดันโลหิตของคุณพ่อและแนะนำวิธีปฏิบัติตนเพื่อให้ปลอดภัยจากโรคความดัน โลหิตสูง
ความดันโลหิตของพ่อสูงกว่าปกติค่ะ แนะนำให้พ่อไปปรึกษาแพทย์ แล้วก็ ออกกำลังกายแล้วก็ควบคุมอาหารค่ะ
โอเคอ่ะปรบมือ ข้อสามนะครับ นักเรียนคิดว่าเพราะเหตุใดจึงต้องรักษาค่าความดันให้อยู่ในระดับปกติ ระบุสองประเด็นครับ
ก็คือไม่ให้หลอดเลือดได้รับความเสียหายค่ะ แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปลอดภัยค่ะ
อ่าปรบมือครับ